คนเกิดวันอาทิตย์ ฮู้ก่อนรวยกว่า หากไผบ่เชื่ออย่าลบหลู่ ต่อไปนี้เป็นการไขความลับที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันอาทิตย์บ่เคยฮู้มาก่อน เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ และคำทำนายต่อไปนี้สามารถฟังได้ตลอดชีวิต ถือว่าบ่แม่นเรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์แท้ๆ ที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆ ก็ได้ หรือหาบ่อนสงบๆ ฟัง เพราะคลิปเหล่านี้นั้น พ่อหมอขอบอกคำเดียวเลยว่า หาดูได้ยากแล้ว เพราะบ่มีไผที่จะมาบอกเคล็ดลับนี้ให้แก่ตัวท่าน มีแค่ที่นี่ที่เดียวที่จะมาบอก สิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์จะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะได้ล่วงฮู้ถึงความลับที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเงินทองแต่อายุยังน้อย บ่เชื่ออย่าลบหลู่ ต่อไปจงเฮ็ดจิตใจให้สบาย แล้วระนึกอยู่ในใจเสมอว่า ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาหาแล้ว เพราะสิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นได้เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและการันตีได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ชีวิตก่อนหน้านี้ถือว่าตกอับถึงขีดสุด เฮ็ดหยังทำหยังลงไปก็บ่ขึ้นบ่เกิน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ รับรองและการันตีได้เลยว่า ชีวิตจะดีขึ้นอย่างเห็นทันตาอย่างแน่นอน จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เฮ็ดให้ความทุกข์หายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เพราะเนื้อหาที่จะกล่าวต่อไปนี้นั้น นำมาจากตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นตำราที่เก่าแก่ และแม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมา ที่ได้เล่าปากต่อปาก สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น แต่ในปัจจุบันนี้นั้น เคล็ดลับเหล่านี้กลับถูกปิดบังเสื่องซ่อนเอาไว้ ย้อนการหวงแหน บ่อยากให้ไผได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับของความร่ำรวยนี้ ดังนั้นแล้ว พ่อหมอเองจึงอยากจะนำเอาเคล็ดลับนี้มาให้ชาวผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ฮับฮู้ และได้ฮับฟังไปตามๆ กัน เพื่อจะเฮ็ดให้ชีวิตหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเป็นไปได้ พ่อหมออยากให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เปิดฟังคลิปนี้ก่อนจะนอนในทุกๆคืน เพราะเป็นการซึมซับเคล็ดลับแห่งเงินตราลงไปในสมอง และฝังไว้ในจิตใต้สำนึก เพื่อเฮ็ดให้เงินไหลนอง ทองไหลมาในทุกสารทิศและทุกทาง สำหรับไผคนใดก็ตามที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่และญาติพี่น้อง หมู่เพื่อน หรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดในวันเหล่านั้นได้รับฟังซะ เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวท่านออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดดึง บ่เฮ็ดให้ชีวิตท่านนั้นร่ำรวยเสียที และเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตา เปิดรับเอาโชคลาภและเงินทอง ถ้าอยากหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง จงฟังคลิปนี้ให้จบ พ่อหมอขอย้ำอีกว่า ถ้าอยากหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง จงฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าหาว่าบ่เตือน ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ ฝากทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ ได้แล้วทางช่องของพวกเฮา ต่อไปนี้เป็นการเปิดคำทำนายตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น บ่ว่าจะเป็นหญิงและชาย จุดเด่นที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือ เป็นคนที่มีจิตใจบุญสุนทาน และเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในชีวิตค่อนข้างจะสูง และส่วนตัวของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นสีแก่ตัว ที่สามารถดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายๆเช่นเดียวกัน และเป็นคนที่มีดวงชะตาวาสนาดีกว่าคนที่เกิดใน 7 วันเลยก็ว่าได้ เพราะดวงชะตามักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู และเฮ็ดให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่เฮ็ดอยู่ จึงเฮ็ดให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยเงินทอง ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ตอนยังน้อย ชีวิตอาจจะพบพ้อกับความทุกข์ยากลำบากตรากตรำ เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ จึงเฮ็ดให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ต้องได้ต่อสู้และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงเป็นที่มาที่เฮ็ดให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นฮู้วิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย และเฮ็ดให้ชีวิตได้เปรียบกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ ถึงว่าชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะลำบากมาแต่อายุยังน้อยก็ตาม แต่เมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ดวงชะตาก็พลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ย และเป็นคนที่มีดวงเจ้ายอดเจ้าเฮือนแห่งโชคชะตา เฮ็ดให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีดวงที่ผูกพันกับเหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตาแนมบ่เห็น จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง และคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีวาสนาดี และมีโอกาสสูงที่จะถืกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็เข้าหาอยู่ดี ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยแต่อายุยังน้อยกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และมีไหวพริบเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ และเป็นคนที่มีหัวการค้าแต่อายุยังน้อย แต่ก็มีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มาขัดขวางชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เฮ็ดให้ชีวิตติดขัด เฮ็ดหยังทำหยังลงไปก็บ่ขึ้นบ่เกิน ทั้งๆแล้ว คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นมีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยแต่อายุยังน้อย ดังนั้นแล้ว พ่อหมอเองจึงได้นำเอาเคล็ดลับที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นร่ำรวยแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือห้าเคล็ดลับที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ร่ำรวยแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันอาทิตย์เองบ่เคยฮู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงห้าเคล็ดลับนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และจะเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ถ้าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เฮ็ดได้ทั้งห้าข้อต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะมีกำลีกำไรเข้ามาอย่างมหาศาล เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เคล็ดลับในข้อที่ 1 นั่นก็คือ การขอขมาพ่อแม่ เคล็ดลับในข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไปร่ำรวยเป็นเศรษฐีนั่นก็คือ การขอขมาและขอพรจากพ่อและแม่ หรือบิดามารดานั่นเอง เคล็ดลับในข้อนี้จะเฮ็ดให้ชีวิตหมดเวรหมดกรรม เพราะกรรมที่ได้เฮ็ดต่อบิดามารดานั้น เป็นกรรมที่สุดดึงเฮ็ดให้ชีวิตติดขัด เฮ็ดหยังทำหยังลงไปก็บ่ขึ้นบ่เกิน ดังนั้นแล้ว ควรขอขมาและขอพรจากพ่อและแม่ และเคล็ดลับในข้อนี้จะเฮ็ดให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เคล็ดลับในข้อที่ 2 นั่นก็คือ การรักษาศีลห้า เคล็ดลับในข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองนั่นก็คือ การฮักษาศีลห้า เพราะการฮักษาศีลห้านั้นเป็นที่มาที่เฮ็ดให้ฮวงจุ้ยติดตัว เฮ็ดให้เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง เฮ็ดให้ชะตาชีวิตจะเปลี่ยน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล เคล็ดลับในข้อที่ 3 นั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์เช้าแลง เคล็ดลับในข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนรวย และกลายเป็นเศรษฐีนั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์เช้าแลง เพราะจะเฮ็ดให้เหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอวยพร ชี้ทางให้แก่ชีวิต เฮ็ดให้เป็นคนที่มีดวงแห่งความโชคดี และเฮ็ดให้ดวงชะตาจะมีโอกาสสูง ที่จะถืกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เฮ็ดให้เงินล้านจะหล่นทับ แบบบ่ทันได้ตั้งตัว เคล็ดลับในข้อที่ 4 นั่นก็คือ การเฮ็ดบุญจากการปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติ เคล็ดลับในข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนรวย และเป็นเศรษฐีนั่นก็คือ การเฮ็ดบุญจากการปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติ การปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาตินั้น ควรคำนึงถึงเมื่อจะปล่อย ควรเป็นสัตว์ที่ตกอยู่ในภัยอันตราย หรือควรซื้ออยู่ในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่า บุญกุศลส่วนนี้นั่นเอง ที่ท่านได้ปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติ เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต จะเฮ็ดให้การเงิน การงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้ชีวิตมีอิสระ อิสระทางด้านการเงิน อิสระทางด้านเวลา เคล็ดลับในข้อที่ 5 นั่นก็คือ การใช้สีที่เป็นมงคลประจำวันเกิดให้แก่ชีวิต เคล็ดลับในข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนรวย และเป็นเศรษฐีนั่นก็คือ การเลือกสีประจำมงคลให้แก่ชีวิต ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตา และเฮ็ดให้ชีวิตเกิดคำว่า โชคดี หรือดวงดีนั่นเอง ก่อนจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้ใส่เสื้อสีที่เป็นมงคลประจำวันเกิด อย่างเช่น คนที่เกิดในวันจันทร์ ควรใส่เสื้อสีเหลือง คนที่เกิดในวันอังคาร ควรใส่เสื้อสีชมพู คนที่เกิดในวันพุธ ควรใส่เสื้อสีเขียว คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ควรใส่สีส้ม คนที่เกิดในวันศุกร์ ควรใส่สีฟ้า คนที่เกิดในวันเสาร์ ควรใส่สีม่วง และคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ควรใส่เสื้อสีแดง การใส่เสื้อสีที่เป็นมงคลประจำวันเกิดนั้น ก่อนจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะเฮ็ดให้ชะตาชีวิตจะมีโอกาสสูงที่จะถืกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เฮ็ดให้เงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว ไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ เพื่อเปิดดวง แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน